ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะแนวทางฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ vip ค่ะ ก่อนจะไปดูแนวทางวันที่สามมีนาคมสำหรับแนวทางฮานอยนะคะมาดูย้อนหลังก่อนนะคะแอดมินให้เด่น สามชุดชุดสามตัวไปนะคะไปเข้าที่สามตัว ฮานอยเฉพาะกิจแทนนะคะแอดมินก็ต้องขออภัยกับแนวทางชุดสามตัวด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แนวทางชุดสองตัว วันนี้ไม่เข้าเลยนะคะทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัวกันเนาะแต่ยังได้เด่นรูด วี พี เก้าสาม กับหนึ่งแปดไปนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านที่รูดด้วยนะคะแต่ท่านใดไม่ ได้รูดก็ขออภัยด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางวันที่สามกันต่อเลยนะคะแนวทางชุดสามตัวนะ วันนี้ฮานอย มาเบิ้ล พิเศษแล้วก็ปกติทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แนวทางชุดสองตัวก็เลยหลุดไปเลยเนาะแอดมินก็ต้องขออภัยนะคะ ส่วนเน้นเก้าแปดแปดเก้าให้นั้น มาเป็นเก้าสามแทนนะคะ ท่านใดทุนน้อยไม่ต้องตามแนวทางสามตัวนะคะ ตามเฉพาะเด่นรูดหรือแนวทางชุดเจาะสองตัวแล้วก็ตัวกันนะคะถ้าท่านใดมีทุนก็ตามแนวทางสามตัวนะคะเพราะว่าแนวทางสามตัวนั้นก็เข้าบ่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับแนวทางชุดสามตัวนะคะ ส่วนวันนี้เลขชุดสองตัว แอดมินให้เด่น เด่นห้า กับหกนะคะเด่นรูดห้ากับหกนะ แล้วก็ชุดเจาะนะคะ ท้ายคลิปจะมีชุดวัดใจด้วยนะคะชุดวัดดวงชุดเน้นให้นะชมคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์เปิดการมองเห็นให้กับแอดมินด้วยนะคะ ส่วนตัวกัน แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้านะคะ แนวทางเลขกันนะส่วนเลขเน้นวัน วันนี้นะคะวันที่สามของแนวทางฮานอยนะแอดมินให้เน้น แปดเก้าค่ะ ศูนย์แปดค่ะ ศูนย์เก้า แล้วก็ห้าแปดนะคะ ห้าแปด ศูนย์แปด เก้าศูนย์แล้วก็แปดเก้านะคะชุดเน้นแนวทางฮานอยนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางฮานอยขอให้เฮงๆทุกๆท่านค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ